สวัสดี FC Big Survey ทุกท่านนะครับผมใครเข้ามาดูคลิปผมนะฮะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ นะถ้าไม่กด ไลค์กดแชร์ก็ขอให้กด ติดตาม ก็ยังดีนะครับผมนะ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพราะว่าจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับผมก็วันนี้ผมมี พระปิดตาหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมมา ให้ FC ได้รับชมนะครับผมเป็นแบบลุ้นเนื้อเลยนะครับซีลเดิมนะครับยังไม่ได้แกะซีลเลยนะฮะยังไม่รู้เลยว่าด้านในเป็น เหรียญเป็นเนื้ออะไรนะครับผมมาเป็นเนื้อว่านอะไรนะว่านมวลสารนะครับ ก็อันนี้ ล่าสุดนี้ก็ <coughs> รุ่นนี้รู้สึกว่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมเคย ทำคลิปไปแล้วรอบหนึ่งนะครับสำหรับ รุ่น หลวงพ่อพัฒน์นะครับผมพระปิดตาหลวงพ่อพัฒน์นะครับ นะรุ่นพระปิดตาจัมโบ้รุ่นรวยรวยรวยนะ หลวงพ่อพัฒน์นะครับ เคยทำคลิปก่อนหน้านี้ไปรอบแล้วก็ สามารถไปย้อนไปดูนะครับคลิปเก่าๆได้นะครับผมนะเคยทำไปแล้วรอบหนึ่งนะอันนี้ก็เป็น EP ที่2นะฮะ EP แรกทำไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าจะ2ลุ้นนะครั้งนั้นนะแต่ว่าอันนี้นี่5ลุ้นนะครับผมนะ5ลุ้นเลยนะครับที่เอามาใหม่นะครับรอบนี้นะ <coughs> ก็รุ่นนี้ต้องบอกเลยว่า สวยมากนะครับพระปิดตารุ่นนี้ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับผม นะรุ่นรวยๆนะครับ นะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันดีกว่านะด้านในนะผม <coughs> ก็มี รายการมวลสารอะไรบ้างนะมวลสารนี่เยอะมากนะครับรู้สึกว่าจะเป็น เป็น77มวลสาร77จังหวัดเลยนะ รวมกันนะครับผมเยอะแยะมากมายนะมวลสารนะ เดี๋ยวผมจะ แกะซีลนะครับเดี๋ยวไปดูลุ้นไปพร้อมๆกันนะว่าผมจะได้รุ่นไหน เป็นมวลสารอันไหนบ้างนะครับเนื้ออะไรบ้างนะครับผม นะครับ อันนี้แกะดูก่อนนะครับ <coughs> นะมาดูรายการก่อนนะครับผม นะพระผงปิดตาจัมโบ้นะครับผม รุ่นนี้นี่สร้างน้อยมากนะครับสร้างแค่150ลังนะครับผม มีรายการนี่เราลง มีรายการธงชาติด้วยครับ นะครับมีลายธงชาติด้วยนะครับผมนะพระปิดตารุ่นนี้นะครับ ไม่รู้ว่าใครจะได้ไปนะครับผม ลุ้นเนื้อมานะครับในลังนะครับผม นะ สร้างแค่150ลังแค่นั้นนะครับน้อยมากนะ นะครับ ถ้าหมดปีนี้ไปนะสร้างปี64นะครับถ้าหมดปี64นี้ไปก็ไม่มีแล้วรุ่นนี้นะมี65ก็ ถ้าหาได้ก็ปะปลายนะครับผมนะ แต่ถ้านานกว่านี้นี่หมดแน่นอนนะเพราะสร้างน้อยนะครับผม การันตีในลังนะครับมี ตะกรุดทองคำนะครับผม2องค์นะฮะ มีตะกรุดทองคำฝังตะกรุดทองคำ2องค์นะ แล้วก็ตะกรุดทองแท้นะครับ9องค์นะครับผม ตะกรุดทองแท้9องค์นะมีหน้ากากเงินลงยานะครับผม หน้ากาก มีหน้ากาก มี หน้ากากเงินลงยา หลวงพ่อพัฒน์นะครับ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อนะรูปหลวงพ่อพัฒน์นะครับผม แล้วก็หน้ากากหนุมานนะครับ นะ ฝังเหรียญนะครับฝังเหรียญ โรยรุ่งเรืองนะ ฝังเหรียญโรยรุ่งเรืองนะครับ พิมพ์นาคปกนะครับผมหน้ากากซาตินนะครับ ทองแดงซาตินนะครับทองทิพย์ซาตินนะครับ นะ ปัดเงินปัดทองนะครับ ปัดเงินปัดทองปัดนาคนะครับ มันมีหลายรายการหลายเนื้อมากนะครับรุ่นนี้นะ นะครับเนื้อผง พุทธคุณนะครับ เนื้อพุทธคุณนะครับผม ผงพุทธคุณนะครับเนื้อว่านผสม แร่ บังไฟนะครับ เนื้อว่านผสมแร่บังไฟนะ ก็บางรายการ บางรุ่นก็อาจจะ ไม่รู้นะว่าคืออะไรนะครับก็ใครรู้ FC รู้ก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะ เพราะว่ามีหลายมวลสาร นะครับ มวลสารนี่ทั่วทุกสารทิศนะเยอะมากนะครับมารวมกันนะในรุ่นนี้นะพระปิดตานี่ต้องบอกเลยว่ามวลสารเยอะมากนะครับมีรายการเยอะมากนะครับผม นะใครที่ได้เนี่ยล่าสุดที่ออกนี้หลวงพ่อพัฒน์ก็ รุ่นนี้อีกรุ่นหนึ่งเนี่ยครับนะออก นะครับธันวาเนี่ยที่ <coughs> นี่ผมทำคลิปเนี่ยคือรุ่นนี้ออกแล้วนะครับรุ่น จำไม่ได้นะพระปิดตาเหมือนกันนะแต่สวยมากนะครับ เป็นพระปิดตาปลดหนี้นะฮะน่าจะ ปลดหนี้100 ปีแล้วประมาณนี้นะหลวงพ่อพัฒน์นะ ก็ พระปิดตาช่วงนี้ก็กระแสมาแรงนะครับช่วง ออกมาก็ รีบเช่าหาบูชานะครับเพราะว่าราคาก็ไม่แพงด้วยนะบอกไว้เลยนะ ราคาอยู่ที่ รุ่นหนึ่งก็150 200ไม่เกินประมาณนี้นะครับไม่เกินนี้นะฮะ นะถูกมากนะพระปิดตานะครับผมแต่ว่าค่าอนาคตหายากนี้ก็ กระแสมาหายากก็คือ หลัก ขึ้นหลักหมื่นหลักแสนแน่นอนนะพระปิดตานะครับผมอย่างหลายๆรุ่นนะฮะ อย่างยกตัวอย่างพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะประมาณนี้นะพระปิดตาหลายๆหลวงพ่อนะที่ผ่านมานะ ก็ออกใหม่ๆก็ราคาแค่นี้ครับถูกนะครับถูกกว่าพระเหรียญอีกนะฮะพระปิดตานะ มีเนื้อว่านนะครับ เนื้อว่านพื้นดำนะครับผม เนื้อว่านสบู่เลียดนะครับแล้วก็มีสีประจำวันเกิดทุกสีเลยนะครับ นะพระปิดตารุ่นนี้นะมีลงสีประจำวันเกิดทุกสีนะแล้วก็ เนื้อมวลสารนะครับ6ภาคนะครับผมนะ เนื้อรวมมวลสาร6ภาคเลยนะครับ ผงใบลานนะครับผม นะผงใบลานนะครับรวม เกสรดอกไม้นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับผมใครอยากจะศึกษารายการนี้ต่อก็เข้าไปดูได้นะครับผมนะในสื่อต่างๆนะ ก็เยอะมากนะครับเยอะมากนะที่ผมเอามานี่ก็ข้อมูลเอาข้อมูลมานี่ก็ไม่ใช่น้อยแล้วก็เยอะมากนะ นะครับผม รุ่นหนึ่งก็ไม่แพงนะเดี๋ยวมาดูข้างในกันดีกว่านะ มาดูข้างในกันดีกว่านะครับว่ามี ผมจะได้เนื้ออะไรนะผมนะรายการแรกนะ แกะซีลเดิมๆแบบนี้เลยนะฮะ พระปิดตานี่ส่วนมากหลายๆหลวงพ่อหลายๆเกจินะครับหลายๆรุ่นก็จะ ทีมงาน11เสียนะสร้างนะแล้วก็ทีมงานอื่นๆอีกก็มีนะครับผม แต่ทีมงานนี้ชอบสร้างพระปิดตานะพระปิดตาตอนนี้กระแสนิยมเยอะมากนะ เป็นที่นิยมนะครับผม นะออกมาเยอะมากนะ นำมาดูรายการแรกของผมเลยดีกว่านะว่าผมจะได้เนื้ออะไรนะผม เนื้อแต่โอ้ โหสวยมากครับพี่ เป็นน่าจะเป็น เนื้อผงพุทธคุณนะครับ แล้วก็ ด้านหน้านี้น่าจะเป็นผงใบลานหรือเปล่านะครับผมนะ ผสมกันนะครับ ต้องค่อยๆแกะนะครับเนื้อว่านนี่อันตรายอยู่นะ เนื้อว่านเนี่ย หอมมากนะครับแค่เปิดมานิดเดียวแป๊บเดียวนะกลิ่นนี่โชยมาเลยนะ กลิ่นว่านนะครับ สารพัดว่านนะครับผม หอมมากนะฮะ ไม่รู้รุ่นนี้มีว่านดอกทองไหมนะครับ นะ ว่านดอกทองนะบ่าว่าน ถ้าเป็นสีเหลืองๆเนี่ยคือว่านดอกทองโอ้สวยมากครับ สวยมากครับไอซี นะ ไม่ด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังนะครับ นะ วัดห้วยด้วนนะครับ2564นะผมรุ่นรวยรวยรวยนะฮะ รุ่นก็เป็นมงคลมากนะครับผม นะรุ่น3รวยเลยนะ พระราชมงคลวัชราจารย์นะครับผม นะตอกประพานดาวกระจายนะครับผมแล้วก็ รหัสโค้ด2หลักนะครับ89นะครับเอ้ย49นะครับ รหัสโค้ด49นะครับผม นะอันนี้รุ่นนี้ไม่ต้อง ใช้กล้องส่องนะไม่ใช่ใช้กล้องส่องพระเลยนะ แล้วก็ฝัง ตะกุอะไรครับเป็นอะไรเนื้อว่าน เป็นอะไรเป็น เขาเรียกว่าผงพลอยเสกหรือเปล่านะครับ นะผสมว่านผงพลอยเสกหรือเปล่านะ บ้านพุทธคุณนะครับผมแล้วก็ด้านหน้านี้น่าจะนะสีน่าจะเป็น เนื้อ ผงใบลานหรือเปล่าก็สีดำๆแบบนี้นะ สอง เนื้อว่านสองแบบนะเป็นน่าจะเป็นคล้ายๆกับประเภทงานหน้ากากนะครับผม นะครับสวยงามนะครับ นะแล้วก็มีจีวรนะครับจีวรหลวงพ่อนะครับดูดีๆนะสีเหลืองๆนี้นะ จีวรหลวงพ่อนะ ด้านหน้าด้านล่างก็เขียนว่าปุญญากาโมนะ เป็นจัมโบ้นะครับผมจัมโบ้นะครับเหรียญองค์ก็ ไม่ใช่เหรียญนะเป็นองค์นะผมนะเรียกว่าเป็นองค์ นะครับเพราะเป็นเนื้อว่านนะ ก็ใหญ่ไหมนะก็ไม่ใหญ่เหมือนจัมโบ้สอง อะไรอะที่ออกครั้งที่แล้วนะเป็นอะไรเขาเรียก พระผงจัมโบ้สองหรือเปล่านะ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับ นี่ตินี่ เป็นยันนี่สิงเหหรือเปล่านะฮะ ที่ว่าองค์ใหญ่ๆนะจะใหญ่กว่านี้นะจะนูนๆกว่านี้นะ แต่ว่าเหรียญนี้ก็ความใหญ่ก็จะใหญ่ด้านข้างนะครับแต่ ค่าดูแล้วเนี่ย เหรียญจะบางกว่านะ แต่ค่าความกว้างเนี่ยก็ใหญ่อยู่นะครับ สวยนะเหรียญนี้ก็สวยนะพุทธคุณนะ ด้านหลังก็จะเป็นองค์หลวงพ่อแบบเต็มองค์แบบนี้เลยนะครับ นะสำหรับรุ่นนี้นะ ก็สวยนะครับสวยงามนะครับ ผมไม่ได้ รายการไม่ได้ซ้ำกันเลยนะครับผม นะแต่ละรายการของผมเนี่ยไม่ได้ซ้ำกันเลยนะครับ ผมได้แบบ ได้ รายการไม่ซ้ำกันนะฮะแต่ละรายการนะที่ผมเปิดมา สองรุ่นที่แล้วก็ไม่ซ้ำกันนะก็สวยนะสองรุ่นที่แล้วนะ ครับเป็นรายการหลักๆด้วยนะครับสองรุ่นที่แล้วนะ ครับหนึ่งองค์นะผ่านไปนะ หนึ่งองค์นะครับหนึ่งองค์ผ่านไปนะครับผม มาดูองค์ที่สองกันนะ จะเรียกเป็นเหรียญนะครับติดปากนะครับเรียกเป็นเหรียญติดปากเลยเพราะว่า ส่วนมากจะทำคลิปเป็นพระเหรียญนะเยอะนะ พระผงก็ช่วงนี้นะ แล้วก็มีอีก2รุ่นนะครับที่ยังไม่ได้ ทำคลิปนะครับผมนะ เนี่ยเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะรุ่นนี้น่าจะเคยทำไปแล้วหนึ่งเหรียญหนึ่งรุ่นนะครับ รุ่นนี้นะหลวงพ่อทองนะ ปิดตาเงินล้านหลวงพ่อทองนะน่าจะเคยทำคลิปไปแล้วนะ รุ่นเดียวกันหรือเปล่า น่าจะคนผู้สร้างคนละผู้สร้างกันหรือเปล่าเดี๋ยวก็ดูอีกทีนะผม นะเคยทำคลิปที่ผ่านมานะลอง FC ลองไปกลับไปดูนะแล้วก็ พระปิดตาจัมโบ้รวยปลดหนี้นะครับหลวงพ่อรวยนะครับ2รุ่นนะยังไม่ได้ทำคลิปให้ FC ได้ดูนะเดี๋ยวก็เป็นคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับผมนะคลิปนี้ก็เอาพระปิดตาหลวงพ่อทองหลวงพ่อพัฒน์รุ่นนี้ก่อนนะ งั้นมาดูรายการต่อไปครับ รายการนี้ก็สวยครับผม โอ้โห สวยมากครับ สวยมากครับ FC ครับ ปัดอันนี้น่าปัดเงินปัดทองนะครับผมนะ อันนี้น่าจะปัดทองนะฮะ เนื้อผง ใบลานปัดทองหรือเปล่านะครับ รายการที่ผม อ่านมาเมื่อกี้ผมไม่ได้เอามาทั้งหมดนะครับผมเพราะรายการเยอะอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่หนึ่งในที่ผมพูดไปเมื่อกี้หรือเปล่านะครับ นะปัดเงินปัดทองปัดนาคอะไรประมาณนี้นะฮะ นะ อ๋อแล้วก็มีงานซาตินด้วยครับผมนะสำหรับรุ่นนี้นะมาดูนะ สวยมากนะครับผม ดูนานๆหน่อยนะครับรุ่นนี้นะ ครับคลิปนี้ก็คงยาวๆหน่อยนะก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ ประมาณนี้นะโอ้ นะจีวรหลวงพ่อนะครับผมนะสีเหลืองๆนะครับก็ ว่านผสมว่านมวลสารเยอะมากนะครับ อันนี้ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามีฝังตะกรุดด้วยนะงานตะกรุดผมยังไม่มีนะไม่ได้นะ อันนี้คล้ายๆผงใบลานนะสีดำแบบนี้นะ ก็จะมีบางรุ่นก็จะมีผงกากยายักษ์ด้วยนะครับก็จะสีดำๆแบบนี้นะ แต่ว่าถ้าใบผง เรียกว่าอะไรอ่ะผงใบลานอะไรก็จะเป็นสีน่าจะสีดำอยู่นะ ครับใครรู้นะแต่ละรุ่นก็ นะครับเกี่ยวกับว่านนะมวลสารนะครับเป็นพระปิดตานะใครรู้ ใครเก่งในเรื่องนี้นะศึกษามาเยอะก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะผมนะให้ ผมเองแล้วก็พี่ๆทุกท่านนะครับได้หรือว่ามือใหม่นะครับเข้ามาดูนะจะได้ศึกษาไปพร้อมกันนะครับผมนะ อันนี้น่าจะเป็น ผงนะครับ ถ้าเป็นผง พุทธคุณเนี่ยจะออกเป็นสีขาวนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นผงใบลานนะครับแล้วปัดเงินปัดทองนะครับผมนะ ผงใบลานปัดทองหรือเปล่านะ มาดูด้านหลังนี่ก่อนนะครับโอ้แล้วก็พระปิดตานี่สวยมากนะ พระปิดตานี่สวยมากเลยนะครับ โอ้เหรียญนี่ สุดยอดครับโอ้โหดูครับ ดำเลยครับมืดดำเลยครับนะ หอผงนี้นะฮะ นะ3หลักนะครับ280นะครับผมเลขโค้ด280นะฮะ ก็ โอ้จีวรหลวงพ่อนี่จัดเต็มนะครับจีวรหลวงพ่อนะเยอะมากนะครับ นะฮะ มารวมกันค่อนกันอยู่ตรงนี้นะ น่าจะเป็นผงใบลาน FC นะปัดทองนะ ผมได้เหรียญหนึ่งเหรียญที่แล้วนะก็จะเป็น รู้สึกว่า นะฮะตัวเหรียญตัวองค์นะครับผมพระปิดตานะครับตรงพระปิดตานะเป็นรายการหลักนะ จะเป็น ฝั่งหนึ่งเป็นทองนะฝั่งหนึ่งเป็น สีดำนะครับผมนะ น่าจะลงสีนะน่าจะลงสีแบบนั้นมากกว่านะ มีสองสีอยู่ในองค์เดียวนะครับผมนะรุ่นคลิปที่แล้วนะ โอ้เหรียญนี้ก็สวยมากนะครับผม นะบอกเลยว่าแต่ละรายการเนี่ยผมไม่ได้ซ้ำกันเลยนะ สร้างน้อยแต่ว่า รายการเยอะนะครับสร้างน้อยแต่ว่ามีมวลสารเยอะนะมีรายการเยอะนะครับ เดี๋ยวมาดูลุ้นต่อไปนะผมว่าจะได้ มวลสารอะไรนะครับผม นะผมว่าสวยๆทั้งนั้นนะครับแต่ละรุ่น พระปิดตาเนี่ยครับ ชอบหาบูชาพระปิดตามาก็เพราะแบบนี้นะ มีมวลสารเยอะนะครับผม แล้วก็มาดูอีกรุ่นหนึ่งนะอีกรุ่นหนึ่งนะครับ มาดูอีกรุ่นหนึ่งเปิดอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมนะไม่เป็นตัวอย่างนะฮะ นะก็ประมาณนี้ครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมนะ เปิดอีกรุ่นหนึ่งก็พอนะครับเป็นตัวอย่างนะผมเปิดรุ่นนี้ก็แล้วกันนะ แล้วผมจะได้ มวลสารเนื้ออะไรอีกนะฮะ คิดว่าคงไม่ซ้ำกันหรอกครับดูแล้ว นะครับ ดูด้านในนะครับผม โอ้โหอันนี้ก็ปัดผมว่าอันนี้ก็ปัดทองอยู่แล้วครับ นะปัดทองอยู่แล้วครับนะเฮ้ย เฮ้ยอันนี้เป็นสีแบบน้ำตาลเลยครับผม FC นะครับ โอ้ FC อันนี้สีน้ำตาลเลยนะครับผม นะครับ องค์นี้นะมาดูองค์นี้นะครับผมอันนี้เป็นเนื้อว่านอะไรครับสีน้ำตาลนะครับ เนื้อว่านอะไรครับสีน้ำตาลนะครับผม นะแล้วก็ ข้างหน้าเนี่ยเป็น ปัดนาคหรือเปล่านะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะครับผม คล้ายๆกันนะฮะ สีคล้ายๆกันนะครับผมนะ สีคล้ายกันนะฮะ นะถ้าดูดีๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นปัดทองนะครับอันนี้อีกองหนึ่งน่าจะเป็น ปัดนาคนะครับผม นะ ปัดทองกับปัดนาคนะครับ นะปัดทองกับปัดนาคนะแต่ว่ามวลสารเนื้อว่านเนี่ยโอ้ดูด้านหลังครับ นี่ก็เลข3หลักนะโอ้ชัดเจนเลยครับเหรียญองค์นี้นี่ชัดมากครับ นะ239ครับ239นะครับผมเลขโค้ดก็ชัดเจนนะแล้วก็ องค์หลวงพ่อชัดเจนนะเหรียญนี้ นี่เห็นด้านหลังชัดเจนเลยนะครับแบบ คือ ตัวหนังสือเลขโค้ดนะครับนะ ชัดเจนหมดนะครับเห็นชัดเลยนะครับแล้วก็มีแต่ละเหรียญแต่ละองค์เนี่ยเป็น จีวรหมดนะฮะแต่ละองค์นี่เป็นจีวรหลวงพ่อบทผสมนะฮะ แทบทุกองค์เลยนะครับผมนะ โอ้เหรียญนี้ก็สวยนะครับเป็น เนื้อว่านสีน้ำตาลนะครับ นะถ้าเป็นสบู่เลียบนี่น่าจะเป็นสีแดงนะ สวยครับรุ่นนี้เหรียญนี้ก็สวยองค์นี้ก็สวยนะฮะ แต่ละองค์ครับผม ไม่มีซ้ำกันจริงๆนะฮะแต่ละองค์นะฮะ สามองค์แล้วครับเปิดมานะ สวยๆอย่างนั้นนะครับ อันนี้นะแล้วก็สีขาวๆนี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะผสมนะ แต่ว่าสีเหลืองเนี่ยเป็นจีวรหลวงพ่อแน่นอนนะฮะ เนี่ย สวยงามนะครับผมเหรียญนี้ องค์นี้นะฮะเนี่ยชอบใช้คำว่าเหรียญนะ ติดปากไปแล้วนะ มวลสารองค์นี้นะสวยนะ ปัดนาคนะฮะนะคงปัดนาคแน่นอนนะครับดูแล้ว นะปัด เงินปัดทองนะครับ ปัดนาคนะครับผม แล้วก็จะมีรายการหลักๆนะก็เยอะมากนะครับรายการเข้าไปดูได้นะครับผมนะเข้าไปดูได้รายการนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับหลายรายการนะผมก็จะเข้าไปดูอยู่นะ เนี่ยเปิดมาสามองค์นะฮะ ได้ไม่ซ้ำกันเลยนะฮะ นะได้ไม่ซ้ำกันเลยนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับพระปิดตารุ่นนี้นะจะมารีวิวหลายวันแล้วผมได้มา ผมได้มาเป็นหลายวันแล้วนะเก็บอาทิตย์แล้วนะครับผมนะ ครับให้ดูใกล้ๆดีกว่านะ นี่ครับสวยงามนะความสวยงามของพระปิดตารุ่นนี้นะครับผม นะเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่สวยนะแล้วก็รับรองได้ว่าอนาคตหายากแน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะพระปิดตาหลวงพ่อพัฒน์รุ่นรวยรวยรวยนะครับผมนะปิดตาจัมโบ้นะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมนะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับช่อง Big Survey นะครับอย่าลืมนะฮะ นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ